วันนี้นะคะก็จะแกง มัสมั่นไก่นะคะ ก็ลองทำดูนะคะ ซื้อเครื่องของไทยมานะคะ แต่ก็ยังไม่ ได้ลองสักครั้งนะคะ วันนี้นะเราก็จะลองจ้า รอชมนะคะเพื่อนๆ แกงมัสมั่นจ้า อันนี้ก็ พริกเอ่ออ่ากะทินะคะ พริกกะทิจ้า เราก็มาใส่ มัสมั่นนะคะ เครื่องของเราก็จะมีไม่เยอะนะคะ ก็มี เครื่องแกงนะคะ มัสมั่นนะคะ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะคะ ก็ถั่วนะคะ ถั่วเราไม่มีเราก็จะเอา เป็น มะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บของเรานะจ๊ะ ตาลปี๊บนะจ๊ะ โอเคค่ะ แล้วเรามาทำเลยนะคะ เราก็มาใส่เครื่องนะคะ กะทิเดือดแล้วนะคะ ลดไฟลงนิดนึง ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ จะใส่หมดนะคะ ซื้อจากร้านไทยนะคะ ล้นโทษทีค่ะ โอเค แล้วก็มา มาคั่วนะคะ มาคั่วให้หอมนะคะ ตอนนี้หอมมากนะคะ หอมมะพร้าวนะคะ ก็เครื่องแกง ให้เดือดผุดๆก่อนนะคะ แล้วเราก็มาใส่ไก่จ้า หน้าตาดีมาก โอเค เดือดแล้วนะจ๊ะ ก็มาใส่ไก่จ้า ตุ๋นไก่ไปนะคะ ให้มันสุกนะคะ ไก่เราก็ ไม่เอาชิ้นใหญ่นะคะ เอาชิ้นพอ ประมาณนะคะ ไม่เอาชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ ใส่ไก่เสร็จแล้วก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้ กะทินะคะเริ่มแห้งนะคะ เดี๋ยวเราใส่มันฝรั่งลงไปเลยจ้า ใส่มันฝรั่งนะคะเคี่ยวนะให้มันฝรั่ง สุกนะคะพอดีนะคะ ใส่พอดีนะคะไม่ใส่เยอะนะใส่เยอะมากก็จะล้น ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็เก็บไว้นะคะ แล้วรอให้เดือดนะคะเราค่อยมาปรุงรสจ้า รอเคี่ยวนะให้น้ำมัน แห้งนะคะ เราค่อยมาปรุงรสกันจ้า อันนี้นะ <coughs> สวยงามมากจ้า แกงมัสมั่นนะคะ สไตล์ไทยนะคะ ทำแบบไทยๆนะคะ เครื่องปรุงไทยทุกอย่างนะคะ ได้จากร้านไทยนะคะ อันนี้จ้า น่าทานไหมคะเพื่อนๆ อันนี้เพิ่งเริ่มนะคะเดี๋ยวเราให้เดือดนะคะ ให้น้ำลดลงก่อนนะคะเราค่อยมาปรุงจ้า เริ่มสุกแล้วนะคะเราก็ปรุงรสเลยจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะลงไปครึ่ง เสี้ยวนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เราว่ามันก็แซ่บแล้วนะคะอร่อยแล้วนะคะ แต่เราต้องปรุงจ้า ใส่น้ำตาลเปียกนะ อมมะขามเปียกนะลงไป พอประมาณนะคะ หน่อยๆนะเดี๋ยวมันจะ เปรี้ยวเกินไป เปรี้ยวจริงนะคะ ก็ใส่ เม็ด มะม่วงหิมพานต์นะจ๊ะ เราไม่มีถั่วนะคะ เราจะใส่มะม่วงหิมพานต์แทน เราก็รอให้น้ำข้นก่อนค่ะ เราถึงจะเอาลง อันนี้จะเป็นน้ำกะทินะคะล้วนๆนะคะ หัวกะทิหางกะทินะคะ รอให้มันฝรั่งสุกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติดูนิดนึง อืม ได้นะคะ ได้ แซ่บอยู่ อันนี้ก็มีความ เค็มแล้วนะคะ เกี่ยวกับ เครื่องที่เขาทำมานะคะ เครื่องปรุงนะคะ เรายังไม่เติม เกลือนะคะ ลงไปนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวน้ำลดนะคะ มันก็จะเข้มข้นกว่านี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ